สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ สวัสดีนะ วันนี้ก็จะมานึ่งข้าวเหนียวค่ะพี่น้องข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดอกอัญชันนะคะพี่น้องนี่นี่ <coughs> นึ่งมานะคะพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะมาเอาลมเขาออกเพราะยายต้องเตรียมข้าวไว้นะคะ เพราะว่า ไว้ไปทำงานนะคะพี่น้อง นึ่งไว้เลยค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้อย่างเดียว นะคะ นี่ก็โอ้นะคะ เราก็จะไปก็ออกให้เหี่ยมันหายค่ะเหี่ยมันก็คือเหื่อเหื่อมันหายค่ะนะคะ โอ้ยนิ่มนิ่มพี่น้องจ๋าปะปะนึ่งข้าวเหนียว เดี๋ยววันนี้ก็ ทอดหมูทอดเนื้อก็ว่ากันไปแต่ยายก็คงจะเป็นทอดไข่ นะคะไปทำงานพรุ่งนี้ เราก็จะมาใส่ถุงค่ะพี่น้อง ใส่ถุงคือเก่า เพื่อเก็บไปกินนะคะ ถุงละห้าบาทสิบบาท ถุงละห้าบาทสิบบาทจะใส่ไว้นะคะพี่น้อง จะกินก็สะดวกโอ้โหพี่น้องเฮ้ยนิ่มนิ่มนะคะปะหัดผัดผัดผัด นิ่มมาก อันนี้อันนี้เอาสัก สิบบาทนะคะ <laughs> นะคะมันก็จะใส่เข้าไว้อย่างนี้เนาะ ทำขาย ยายทำขายที่กรุงเทพนะคะ สมัยก่อนถุงละห้าบาทนะคะพี่น้องเดี๋ยวนี้สงสัยจะไม่ได้แล้วมั้ง ต้องรอให้เขาเย็นนะคะเราก็จะทำใส่ นี่ต่อมื้อ ต่อมื้อนะคะข้าวเหนียวดอกอัญชันพอดี คุณป้าท่านให้ดอกอัญชันมาไว้นะคะแบ่งปัน ยายก็เลยทำซะเพื่อปรับสีข้าวให้เป็นดอกอัญชันนะพี่น้องนะ เบิ้งกระติบข้าวยายไทยๆพี่น้องงามบ่แห่ๆได้ของขวัญมานะคะ เพื่อนจากประเทศไทยเขาให้มา เขาสานเองทำเองอันนี้ยายจะเอาไว้กินเนาะ กินกินวันนี้นะคะ กินคนเดียวก็จะใส่ถุงเอาไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะกินวันนี้ แล้วก็จะได้พักผ่อนเต็มที่นะคะ เพราะพรุ่งนี้ก็ต้องไปลุยงานหนักต่อ อีกเจ็ดวันพี่น้องจ๋า ก็ เตรียมอาหารไว้เลย อันนี้ก็จะใส่ไว้ให้เต็มเลยก็คือกินวันนี้ทั้งวัน นะคะ นี่มันก็จะได้ เราก็จะปิดเขาไว้ นี่คือ วันนี้ที่ยายจะต้องเอาเก็บไว้กินนะคะ กระติบน้อย เสร็จแล้วทีนี้เราก็ใส่ถุงค่ะ ที่เหลือเราก็จะใส่ถุงให้หมดนะคะ นี่นะคะต่อหนึ่งมื้อ ก็จะพอดี ต่อคน แค่นี้ก็อิ่มนะคะพี่น้อง อิ่มมากนะคะ นี่ก็เอาออกให้หมดเสียดายนะคะพี่น้อง อืม หยิบเลยค่ะต่อหนึ่งมื้อ รอให้เขาเย็นแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เหมือนเดิมนะคะ นี่คือ วิถีชีวิตยายไทยๆนะคะ ที่ต้องทำแบบนี้นะคะ ว่างก็จัดเตรียมอาหารไว้ เพื่อว่าพรุ่งนี้รองรับอีกเจ็ดวันข้างหน้านะคะ งั้นจะได้มีเวลาพักผ่อนเต็มที่พี่น้องจ๋าไม่งั้นก็เหนื่อยนะคะ นี่ฮะเราก็จะได้ไหมคะพี่น้อง นี่ก็แตะเขาค่ะ ให้เขาให้ได้ให้หมด ก็จะได้แบบนี้ อืม รองรับอาหารไว้กิน นะคะอืม กินเองนะคะ ไม่ต้องทำสวยได้สี่ถุง สี่ถุงห้าหกนะคะหกวัน หกวัน หกวันกับหนึ่งกระติบ หกวันกับหนึ่งกระติบนะคะ ถ้ากระติบนี้ไม่หมดเดี๋ยวก็ใส่เดี๋ยวก็เอาไปใส่ไว้ที่ในตู้เย็นเหมือนกันนะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีคุณค่าเนาะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ยายไทยๆด้วยนะคะ สันก็ได้ใบมะกรูดให้ยายด้วยเนอะกับข้าวเหนียว กล่องน้อยๆของยายไทยๆนะคะ สำหรับการนึ่งข้าวเหนียวไว้กินในวันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ยายไทยๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สันตะไคร่ใบมะกิ้งให้ยายหน่อยเด้อ ขอบพระคุณนะคะ กับข้าวเหนียวดอกอัญชันพร้อมแล้วค่ะ มานะคะห้าบาทค่ะห้าบาทห้าบาท <laughs> bye bye thank you everyone ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจยายไทยๆเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ Thank you everyone thank you for ชม my video clip Thank you thank you bye bye ตั้งกระชวนเจ้าเจ้า see you again next time bye bye.